สวัสดีจ้าทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อแม่ค้าหากะว่างค่ะหัวก็ได้กินข้าวนี่มาเบิ่งแนวกินก็บ่มีหยังหลายดอกตำบักหุ่งซื่อๆตำบักหุ่งกับผักสดเนาะจ้ะกับกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ มาเบิ่งวิธีการกินฉบับแม่ค้า คุยเลย คุยตอนบักหุ่งนี่ล่ะคำใหญ่ๆโลดข้าวเหนียว อื้อแซ่บผักสด ผักสดเด้อค่ะ ผักสด แซ่บแอปเปิลทันได้ล้างเป็นหยังเนาะ แซ่บเอาอีกแล้วทุกคนแซ่บแซ่บ